สวัสดีครับ วันนี้ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาสำหรับถ่ายนะครับพอดีไปบ้านญาติๆกันนะครับ ก็เขาปลูกไผ่ไว้นะครับไผ่ตงหวานเขาบอกว่าไผ่ตงหวานลำปางนะครับ ปลูกไว้หลายเป็น10 ปีแล้วครับ มี 4-5 กอโอ้กอใหญ่มาก ดูเหมือนไผ่ป่าเลยไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นเต็มหมดเพราะเขาก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นั่นไป เรา ตามภาษาคนชอบถ่ายนะครับเขาบอกว่า หักหน่อไปกินไป ให้เราชอบถ่ายก็เลย คว้าโทรศัพท์มือถือมานะครับ ลงมาถ่ายไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาก็ ถ่ายเท่าที่ได้นะครับ นี่ครับ หน่อเยอะมากครับอ้าวหน่อนี้เป็นอะไรเนี่ยเน่าแล้ว ก็ เจ้าของเขาก็นานๆมาทีนะครับ วันนั้นชวนไปเที่ยวกัน ก็เลย ไป เขาบอกชอบกินหน่อไม่ใช่เหรอไปดูสินั่นแหละเต็มเลย อุปกรณ์ก็ขอเขานั่นแหละครับขอยืมเขา ไม่มีอะไร นะครับ เนี่ยครับมีเสียมเหล็กอันหนึ่งเนี่ยเสียมทื่อๆเนี่ย ครับเนี่ย แล้วก็มีทื่อๆอีกหนึ่งเล่ม เสียมเหล็กทื่อๆมีทื่อๆรับรองความแข็งครับ แต่ไม่รับรองความคม นะครับเนี่ยแข็งแน่นอน มีดก็เหมือนกันครับ รับรองความแข็งไม่รับรองความคม มีถุงมือให้ด้วย แต่ที่แน่ๆคือ หน่อเยอะมากครับหน่อไผ่นี้ เป็นไผ่ตงไม่มีหนามนะครับ เขาว่ามันหวานดีนะไผ่ตงเขาว่าไผ่ตงลำปางเจ้าของเขาปลูกไว้นานแล้ว อีกหน่อหนึ่ง นะครับ ก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับไม่มีอุปกรณ์มา โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ ช่วงที่ถ่ายก็คง ไม่ได้ขุด ช่วงที่ขุดก็ไม่ได้ถ่ายนะครับก็เอาดูเท่าที่นี้แหละครับ เนี่ยครับ ผมเจาะไว้เรียบร้อยแล้วมาดึงให้ดู ก็หน่อกำลังสวยครับหน่อนี้ กำลังดี ไอ้กอนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยไม่มีการสางกอครับเหมือนไผ่ป่าเลยไหมครับเนี่ยเต็มไปหมด แต่หน่อเยอะครับหน่อสวย นี่ยาวบึดเลยเนี่ยเอาได้ไหมเนี่ย น่าจะยังได้อยู่นะอ่อนๆอยู่ นี่นะ หน่อนี้เป็นไงเนี่ย นี่นะ แต่ส่วนใหญ่จะยาวขึ้นมาครับสูงเป็นเมตรนะ เพราะมัน ปล่อยไว้นานแล้วนะครับปลายฤดู แต่ก็น่าจะยังใช้ได้อยู่เนี่ย ข้างบน มีช่วงอ่อนอยู่ นี่แหละ โอ้ข้างในนู้นก็มีครับแต่น่าจะยากนะข้างในเนี่ย ก็ดูสภาพแล้วก็ไม่ต่างจากไผ่ป่าแล้วครับเพราะว่าเจ้าของเขาก็ไม่มีการสางกอไม่มีการตัดต้นแก่ออกมันก็เลย หักหน่อยากหน่อยนะครับ น่าหาไปปลูกบ้างนะครับเนี่ยผมว่า เดี๋ยวต้องหาต้นไปปลูกที่สวนบ้างนะครับนี่หน่อหนึ่ง นี่ก็อีกกอนึงครับ กอนี้เป็นไงเนี่ย นี่ไงเจอแล้วหน่อแต่หน่อไม่ใหญ่ หน่อกำลังเล็กๆอ่อนๆ มาสำรวจก่อนครับ เดี๋ยวก็ ค่อยๆขุดไปนะครับตอนนี้สำรวจก็มีตรงไหนบ้างเนี่ยนี่ ส่วนใหญ่จะยาวขึ้นมาหมดแล้วครับนี่ก็ยาวขึ้นมาแล้ว เสียดายนะครับ ถ้าเขา แต่งกอดีๆเนี่ยน่าจะหน่อเยอะมากนะครับเนี่ย อ๋อนี่เพิ่งออกมาใหม่ ก็มีหน่อที่เป็น เน่าบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่เน่าส่วนใหญ่จะทนดีจังเลยครับเนี่ย ต่อเล็กๆเต็มเลย นี่ก็หน่อหนึ่งครับ หน่อเล็กๆ เพิ่งขึ้นใหม่ แต่ของเขาน้ำดีครับ อยู่ใกล้แหล่งน้ำมันก็เลยงดงามดี เห็นไหมครับด้านข้างเป็นลำธารเห็นไหมเนี่ย ลำธารไหลอยู่นี่ริมรั้วเลยนะครับเขาปลูกไว้ริมรั้วเลยไผ่นี่ อีกด้านนอกก็เป็นลำธารเห็นไหมครับนะ มีน้ำไหลตลอดปี ลำธารเล็กๆถ้าฝนตกหนักๆหน่อยก็ขึ้นมาสูงหน่อยแต่ก็ไม่สูงมากนะครับ มีน้ำ นะครับน้ำใส ไหลเอื่อยๆครับ แต่ไหลทั้งปีครับเนี่ยไหลไปเรื่อยๆไม่แรง ก็คือที่มัน ไม่ชันนะครับ ยินเสียงน้ำไม่จอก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 อันนี้โอ้จะพังลงไปแล้วมันเซาะมาน่าจะเป็นช่วงฝนตกหนักๆน้ำมาแรงก็ดันไป พออีกฟากหนึ่งจะเป็นเนินเขานะครับฝั่งตรงข้าม จริงๆแล้วก็เป็นเนินเขาทั้งสองข้างนี่เป็นรอยร่องระหว่างเขานะครับซีกนี้ก็สูงแต่ว่าความสูงน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ไผ่ล้มไปซีกนู้นหมด กอหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยต้นนะครับเนี่ยเขาปล่อยทิ้งไว้ เห็นไหมครับมีทั้งหน่อขึ้นมาใหม่ หน่อไม้แก่ ตัดไปใช้ประโยชน์คงได้เยอะอยู่ ฮะนี่ผลงานครับ ได้มาหน่อยละ หน่อกำลังสวยครับหน่อนี้ หน่อสวยครับแต่รอยตัดไม่สวย เพราะว่า ความคมของมีดนะครับของเสียม แข็ง ทนครับ แต่ทื่อ <laughs> มาดูนี่ก่อนเอง แต่ดีอย่างหนึ่งหญ้าไม่รกนะครับ มันร่มนะครับมีร่มเงาไผ่อยู่ก็เลยต้นไม้ก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นี่ครับหน่อนี้กำลังสวยเลย กดตึกไหวไหมเนี่ย นี่อีกหน่อหนึ่งครับข้างใน นี่ใหญ่เหมือนกันไหนโตโอ้ใช้ได้ใช้ได้หน่อนี้นี่ก็ได้ อันนี้น่าจะใหญ่เกินไปละ ข้างในมีไหม นู่นข้างในนู่นมีอีกครับเอาได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที ด้านนี้ล่ะ แล้วตรงนี้สิ นี่ครับมีหน่ออยู่นี่ ก็กำลังสวยเหมือนกันนะไม่ใหญ่เกินไปไม่ยาวเกิน น่าจะใช้ได้อยู่ ปุ๋ยธรรมชาติครับอันนี้ ใบไผ่สะสมไว้ตกมาสะสมเป็นปุ๋ย หน้าฝนก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติเลี้ยงตัวเองไปนะครับ แบบธรรมชาติจริงๆครับนี่ปล่อย ปลูกทิ้งเลยนะครับแล้วก็ปล่อยไว้เลย ไม่ได้ดูแล ไม่มีใครไปวุ่นก่อกวนนะครับ มาแล้วครับผลงานครับนี่ จากการสำรวจแล้วก็ ตัดมาแล้ว ทั้งขุดทั้งตัดนะครับว่าง่ายๆ มีทั้งหน่อเล็กๆเนี่ยนะอ่อนๆเล็กๆเนี่ย แล้วก็หน่อกำลัง สูงหน่อยยาวหน่อย ไม่ให้หน่อแก่ๆ สูงเป็นเมตรไม่ได้เอามานะครับ พอดูแววแล้วน่าจะ <coughs> แก่เกินไปแล้วครับ ก็ได้หลายอยู่นะครับเนี่ย มี เดี๋ยวก็ ปอกครับปอกตรงนี้นะ ถุงปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้ว มีถุงมาแล้ว เดี๋ยวก็จัดการเลย นะครับ เป็นไงครับปอกแล้ว ยังคาอยู่ไม่เสร็จนี่ปอกเรียบร้อยละขาวสวย ก็สลับกันนะครับ ไอ้ช่วงที่ทำ ลงมือปฏิบัติก็ไม่ได้ถ่ายตอนเสร็จนะครับถ่ายก่อน ทำเสร็จแล้วเพราะว่า ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาครับมือนึงถ่ายมือนึงปอกนี่ไม่ได้นะครับก็ ต้องขออภัยนะครับไม่ได้เตรียมตัวแต่อยากถ่ายนะครับตามภาษาคนมือซนนะครับ อยากถ่ายมานำเสนอบ้าง ก็ไม่คิดว่าจะได้ มาถ่ายนะครับผมก็เลยไม่ได้เตรียมขาตั้งไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยนะครับ นี่ครับ เปลือกกองไว้นี่เลยปล่อยไว้เนี่ย ให้เป็นปุ๋ยต่อไปครับเดี๋ยวพอแห้งย่อยก็เป็นปุ๋ยต้นไผ่ที่อยู่นี่แหละ เอาแต่หน่ออ่อนๆไป เดี๋ยวก็ ไปแบ่งเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของไผ่ครับ ผมก็คงเอาไปสักหน่อย 4-5 หน่อนะครับพอแล้ว ได้เยอะพอควรนะครับเนี่ย ใช้ได้เลย ไผ่ตงหวานครับเขาบอกว่าไผ่ตงหวานลำปาง เดี๋ยวว่าจะเอาไปต้มซี่โครงแล้วหน่อย <coughs> น่าจะอร่อยหวานเนี่ยอ่อนๆอย่างนี้แจ๋ว หน่อไม่ใหญ่นะครับไผ่ตงนี้กลางกลาง แต่เจ้าของว่าอร่อยหวานนะครับผมก็ยังไม่เคยชิมแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปลองชิมดู นี่ใหญ่โตนะครับน่าจะแก่เป็นส่วนหนึ่งแล้วท่อนโคนนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ